สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็มีหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลนะครับหวยลาวพัฒนาในงวดประจำที่ ยี่สิบเอ็ด ผมก็ได้มีสูตรเลขเด่นนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย สรุปเลขเด่นจับคู่ชุดสามตัว สองตัวบนสองตัวล่างและชุดสี่ตัวให้กับสมาชิก ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่เด่นสี่ตัวสามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบแปด มีนาคมกันก่อนครับ ผลการออกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวหวยลาวพัฒนาครับออก เจ็ดหกสี่สอง ครับ เลขท้ายสามตัวบนหกสี่สองเลขท้ายสองตัวบนสี่สอง เลขท้ายสองตัวล่างเจ็ดหกครับนี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดวันที่ สิบแปด มีนาคมครับมาสรุปเลขเด่นประจำหลักพัน หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้ายสี่ตัวหวยลาวพัฒนาซึ่งออก เจ็ดหกสี่สอง มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ หลักพันครับผมนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพัน ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับในสี่ตัวที่คำนวณได้มีหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปด หลักร้อยครับผมนำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับในสี่ตัวมีสาม ห้า แปด ศูนย์ครับสาม ห้า แปด ศูนย์ หลักสิบครับผมนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวที่คำนวณได้มีสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ และหลักหน่วยครับผมนำเลขสองคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่น จากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับในสี่ตัวมีหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ด นี่คือเลขสูตรคำนวณนะครับเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมดึงหลักสิบสี่ตัวครับ นำหลักสิบสี่ตัวสอง ห้า เจ็ด ศูนย์จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับสองวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้สอง หนึ่ง สอง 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 หก สอง เจ็ด ห้า วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว จะได้เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดครับศูนย์วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว จะได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะครับรวมทั้งหมดสิบหกชุดครับ เป็นเลขชุดสองตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเด่นครับผมจะตัดจากสิบหกชุดให้สมาชิกดูนะครับชุดเด่นมาดูหลักสิบนะครับหลักสิบ สี่ตัวสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ ผมดึงเลขสองครับดึงเลขสองดึงเลขเจ็ดวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดผมดึงเลขสองครับ ดึงเลขสองดึงเลขเจ็ดวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวสองกับเจ็ดจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวสองกับเจ็ดจะได้ชุดเด่นสองตัวบนจากทั้งหมดสิบหกชุดจะได้ชุดเด่นอยู่ที่ สี่ชุดครับในสี่ชุดก็มีสอง สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ดครับสอง สอง สอง เจ็ด เจ็ด สองและเจ็ด เจ็ดครับนี่คือสี่ชุดเด่นเลขท้ายสองตัวบนของ หวยลาว พัฒนาครับมาลุ้นกันครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนในชุดสามตัวบนครับ มาดูหลักร้อยครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยสี่ตัวสามห้าแปดศูนย์ครับสามห้าแปดศูนย์ ผมดึงเลขห้าครับดึงเลขศูนย์นะครับวางหลักร้อยครับผมจะนำห้ากับศูนย์ วางหลักร้อยนำมาจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดสอง สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ดจะได้ชุดสามตัวบนหวยลาวพัฒนา ดังนี้นะครับชุดสามตัวบนหวยลาวพัฒนาห้าวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้ห้า สอง สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เจ็ดครับ ศูนย์วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด รวมทั้งหมดนะครับแปดชุดครับเป็นเลขชุดสามตัวบนหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆครับส่วนในชุดสองตัวล่างครับ มาดูนั่นหลักพันครับหลักพันสี่ตัวหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง สาม หก แปดผมดึงเลขสามครับดึงเลขสาม ดึงเลขแปดวางหลักร้อยครับนำมาจับคู่ดึงเลขสามเลขแปดวางหลักพันครับนำมาจับคู่กับหลักร้อย สองตัวครับเด่นสองตัวห้ากับศูนย์ครับจะได้ชุดสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุดสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาที่สรุปจับคู่ไว้นะครับมีสาม ห้า สาม ศูนย์ แปด ห้า แปด ศูนย์ สี่ชุดครับสาม ห้า สาม ศูนย์ แปด ห้า แปด ศูนย์ สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้ายสองตัวล่างนะครับมาสรุปชุดเน้นกับชุดรองครับในชุดสองตัวบนเด่นสี่ชุดครับ สอง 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 เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ดครับในชุดเด่นครับ ในชุดเด่นผมเน้นไปที่ครับผมเน้นไปที่เจ็ดเจ็ดครับเน้นไปที่เจ็ดเจ็ดครับนี่คือชุดเด่นครับส่วนชุดสามตัวบนสี่ชุดครับ สี่ชุดชุดเด่นผมเน้นไปที่ห้าเจ็ดเจ็ดครับไปที่ห้าเจ็ดเจ็ดครับชุดเด่นนะครับห้าเจ็ดเจ็ดครับนี่คือชุดเด่นนะครับชุดเน้นนะครับ ชุดเดียวนะครับชุดเน้นครับส่วนชุดสองตัวล่างครับสี่ชุดครับสามห้า สามศูนย์ แปดห้า แปดศูนย์ชุดเด่นเน้นไปที่สามห้าครับเน้นสามห้าครับลองแปดห้าครับลองแปดห้าครับนี่คือเลขท้าย นะครับชุดเด่นชุดรองเลขท้ายสองตัวบนสามตัวบนและสองตัวล่างหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมครับมาลุ้นครับจะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับ ส่วนในชุดสี่ตัวครับผมนำชุดสองตัวล่างสามห้าและสามห้าและแปดห้านะครับไปจับคู่กับชุดเด่นสองตัวสามตัวบน สามตัวบนคือห้าเจ็ดเจ็ดนะครับจะได้ชุดเด่นสี่ตัวที่สรุปจับคู่ไว้ดังนี้ครับ ในชุดสี่ตัวครับที่ผมสรุปจับคู่ไว้นะครับก็จะมีด้วยกันนะครับมีสาม สาม เจ็ด เจ็ดครับสาม ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม สาม เจ็ด เจ็ดและสาม ห้า ห้า เจ็ดครับหกชุดครับที่สรุปจับคู่ไว้ครับในหกชุดนี้จะเดินหรือไม่ต้องลุ้นกันนะครับนี่คือข้อมูลชุดสี่ตัวครับ มาสรุปนะครับชุดฟันธงหวยลาวพัฒนา ในงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมครับซึ่งเป็นเลขสูตรที่ได้คำนวณครับในชุดสี่ตัวครับในชุดสี่ตัวทั้งหมดหกชุดครับผมชุดเด่นผมเน้นไปที่สาม ห้า เจ็ด เจ็ดครับสาม ห้า เจ็ด เจ็ดนะครับชุดเด่นครับส่วนชุดรอง ผมดึงมาอยู่ที่หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ดครับหนึ่ง ห้า ห้า เจ็ดในชุดรองครับสาม ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ดคือนี่คือชุดสี่ตัวครับ ส่วนชุดสามตัวบนครับสามตัวบนชุดเด่นเน้นไปที่ห้า เจ็ด เจ็ดลองไปที่ห้า ห้า เจ็ดครับลองห้า ห้า เจ็ดนะครับส่วนชุดสองตัว บนนะครับชุดเด่นเจ็ด เจ็ดชุดรองห้า เจ็ดครับเด่นเจ็ด เจ็ดรองห้า เจ็ดส่วนชุดสองตัวล่างครับ ชุดเด่นสาม ห้าลองแปด ห้าครับเด่นสาม ห้าลองแปด ห้านะครับนี่คือเลขสรุปชุดฟันธงหวยลาวพัฒนาสี่ตัวเด่นและรองครับสามตัวบนเด่นและรองสองตัวบนเด่นและรองสองตัวล่างเด่นและรองครับซึ่งเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับ มาสรุปชุดเด่นสองตัวบนสองตัวล่างครับที่ผมได้สรุปจับคู่ไว้นะครับมีสอง สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด ห้า แปด ศูนย์ทั้งหมดแปดชุดครับเป็นแปดชุดมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาครับมาลุ้นครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขสูตรคำนวณนะครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตาม รับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจด้วยครับข้อมูลนี้เป็นตัวเลขคำนวณนะครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ต้องลุ้นกันนะครับในงวดวันที่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดมีนาคมครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยลาวพัฒนาเลขท้ายสามตัวสี่เลขท้ายสี่ตัวสามตัวบนสามตัวและสองตัวบนและสองตัวล่างให้ในงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ